หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองให้เห็นว่าเราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร พบกับ เวลาทุกข์ดูดีๆ ใจยึดอะไรอยู่ ใด ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่า เราได้เอาใจไปผูกโยงกับสิ่งนั้นแล้ว บางครั้งผูกทางตรง แต่หลายๆครั้งก็ผูกทางอ้อม ยึดสิ่งใด สิ่งที่ยึดย่อมให้ทั้งสุขและทุกข์แก่เรา หากสิ่งนั้นเป็นอย่างใจ เราก็สุข หากสิ่งนั้นไม่เป็นอย่างใจ เราก็ทุกข์ การที่จะลดความทุกข์จึงมีอยู่สองวิธีด้วยกัน หนึ่ง คือทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ ซึ่งวิธีนี้ คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะทำได้เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น สอง คือ อย่าเอาใจไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆ วิธีนี้ก็ไม่ง่าย ก็ต้องใช้เวลาฝึกฝน เคี่ยวกรำตนเอง ใช่ว่านึกจะทำ ก็ทำได้ทันที พูดให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด วิธีแรกก็คือการจัดการแบบทางโลก วิธีที่สองก็คือการจัดการแบบทางธรรม ในยุคนี้ เราอาจต้องทำสองวิธีไปพร้อมๆกัน คือ ทำมันทั้งคู่ อย่างแรกต้องหมั่นเตือนตน ไม่ให้หลง ไม่ให้ไหล จะยึดถือ จะคาดหวังอะไร ก็ให้มันน้อยๆหน่อย พร้อมกันนี้ก็ต้องตั้งใจดูแลหน้าที่ จัดการอะไรอะไรในชีวิตให้ดี ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ประมาทละเลย ในการดำเนินชีวิต ทุกวันนี้คนเรา มีความทุกข์กันง่าย เพราะ ชีวิตซับซ้อนกันมากขึ้น สิ่งที่เราเอาใจเข้าไปยึด ก็มีหลายอย่างมากขึ้น ถ้าเป็นการผูกเชือก เราก็มีเงื่อนหลายปม ผูกตัวเองไว้กับอะไรต่อมิอะไรหลายอย่าง หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองเห็นว่าเราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร สิ่งใด ที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่า เราได้เอาใจไปผูกไว้กับสิ่งนั้นแล้ว ยึดในรูปธรรม ยึดในนามธรรม ยึดในสถานการณ์ ยึดในของ ยึดในคน ยึดอะไรอยู่ อย่าไปคิดไปหวังว่าจะหนีพ้น จะเร็ว จะช้าถึงอย่างไร เราก็ต้องมีความทุกข์ เพราะสิ่งนั้นอย่างแน่นอน เรามาย้ำเตือนกับอีกครั้ง หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองให้เห็นว่าเราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร มาพบกับเวลาทุกข์ดูดีๆ ใจยึดอะไรอยู่ สิ่งใดที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่าเราได้เอาใจไปผูกโยงกับสิ่งนั้นแล้ว บางครั้งผูกทางตรง แต่หลายๆครั้งก็ผูกทางอ้อม ยึดสิ่งใด สิ่งที่ยึดย่อมให้ทั้งสุขและทุกข์แก่เรา หากสิ่งนั้นเป็นอย่างใจ เราก็สุข หากสิ่งนั้นไม่เป็นอย่างใจ เราก็ทุกข์ การที่เราจะลดความทุกข์จึงมีอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ วิธีนี้คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะทำได้เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นอย่างใจ ส่วนวิธีที่สองนั่นก็คือ อย่าเอาใจไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆ วิธีนี้ก็ไม่ง่าย ต้องใช้เวลาฝึกฝน เคี่ยวกรำตนเอง ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้ทันที ว่าไม่ให้เอาใจไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆ ซึ่งวิธีการนี้ก็ไม่ง่ายที่จะอย่าเอาใจไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆนั้น ต้องใช้เวลาฝึกฝน เคี่ยวกรำตนเอง ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้ทันที พูดให้เห็นภาพขึ้นอีกนิด วิธีแรกก็คือ การจัดการแบบทางโลก วิธีที่สองก็คือ การจัดการแบบทางธรรม ในยุคนี้เราอาจต้องทำสองวิธีไปพร้อมๆกัน นั่นคือทำมันทั้งคู่ อย่างแรกเราต้องหมั่นเตือนตน ไม่ให้หลง ไม่ให้ไหล จะยึดถือ จะคาดหวังอะไร ก็ให้มันน้อยๆหน่อย พร้อมกันนี้ก็ต้องตั้งใจดูแลหน้าที่ จัดการอะไรอะไรในชีวิตให้ดี ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่ประมาทละเลยในการดำเนินชีวิต ทุกวันนี้คนเรามีความทุกข์กันง่าย เพราะชีวิตซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่เราเอาใจเข้าไปยึด ก็มีหลายอย่างมากขึ้น ถ้าเป็นการผูกเชือก เราก็มีเงื่อนหลายปม ผูกตัวเองไว้กับอะไรต่อมิอะไรหลายอย่าง หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองเห็นว่าเราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร สิ่งใดที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่า เราได้เอาใจไปผูกไว้กับสิ่งนั้นแล้ว ยึดในรูปธรรม ยึดในนามธรรม ยึดในสถานการณ์ ยึดในของ ยึดในคน ยึดอะไรอยู่ อย่าไปคิดไปหวังว่าจะหนีพ้น จะเร็วจะช้า ถึงอย่างไร เราก็ต้องมีความทุกข์ เพราะสิ่งนั้นอย่างแน่นอน สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองให้เห็นว่า เราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ